ใครนะคะที่ทักเข้ามาสอบถามเข้ามาว่าเนเน่จ๋าเมื่อไหร่ NISSAN Note จะเข้ามานะคะ ตอนนี้ NISSAN Note มีเข้ามาให้แล้วนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เทาสวยๆเลย มาจ้ะเดี๋ยววันนี้นะคะเนเน่จะพาดูค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อย100โลนะคะ วันนี้เนเน่มาพร้อมกับ NISSAN Note หน้าใหม่โฉมใหม่เพราะคันนี้รถปี 2018 ค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ และที่สำคัญตรงนี้นะคะ เป็นเหมือนรวงผึ้งดันโลโก้ที่เป็นโครเมียมขึ้นมาสวยมากๆนะคะ ตาไฟใสๆเลยตาไฟเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์มีไฟ daylight มาให้แล้วนะคะ คันนี้นะสวยมากๆ ที่สำคัญคันนี้นะ เนเน่จะบอกว่าเขามีกล้องมองข้างและกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ เวลาถอยรถนะคะ มองได้แบบ 360 องศาเลย ขาดอีกนิดเดียวถ้ามีกล้องหน้ามาคันนี้จะเลิศสุดๆเลยนะจ๊ะ มาดูกันที่ล้อหน้าค่ะคันนี้นะคะล้อหน้าล้อหลังล้อทั้ง 4 ล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ จาก nissan เลย ยางนะคะ เดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะจ๊ะ เพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาจ้า ราคาประหยัดด้วยนะคันนี้นะ ใครที่กำลังมองหารถราคาประหยัดนะคะ save งบ รถแบบประหยัดน้ำมันรถ eco นะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ให้ดูสีรอบคันนะสีสวยๆ มีคิ้วมาให้ คันนี้นะคะ เดี๋ยวเนเน่ติดฟิล์มให้ใหม่ไปเลยรอบคัน ให้ดูสีนะคะ ตั้งแต่เนเน่เดินผ่านมา สวยมากที่จับก็เป็นโครเมียมนะคะสำหรับคันนี้ทุกคนสีสวยมากจ้า ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นตัว 5 ประตูนะคะ เป็นโน้ตตัว 5 ประตูนะคะ มีสปอยเลอร์มาให้นะจ๊ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ที่ด้านในนะคะ คันนี้เดี๋ยวเนเน่เปิดให้ดูนะจ๊ะ นี่นะคะ เวลาเราเปิด โอ้โห สวยมากทุกคน ที่เก็บของเก็บสัมภาระนี่ก็คือเยอะมากเลยนะคะ สามารถวางได้เลย และถ้าใครไปกันแค่ 2 คน แต่เราอยากใส่ของให้มากขึ้นตัวนี้สามารถพับเบาะลงไปแบบนี้ได้นะคะ เบาะตัวนี้จะแยกแบบ 60 40 นะ นี่นะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมียางอะไหล่มาให้นะคะ มีตัวบล็อกแม่แรงมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะ สามารถดูแลตัวเองได้เลยนะคะ มาปิดให้ดูด้านในนิดนึงนะคะ ด้านหลังตรงนี้เนเน่ลืมบอกว่ามันมีกล้องมองหลังมาให้นะคะ ทุกคน นี่ด้านในนะคะเบาะจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นสี two-tone นะเบาะฝั่งนู้นที่พับไว้ก็คือพับให้ดูเมื่อกี้นะคะ นี่จ้ะด้านในตรงนี้นะคะ เป็นสี two-tone สวยๆแบบนี้เลยนะ เป็นสีเทาขาวนะ มันออกเป็นเทาๆขาวๆนะคะ ตัดกับสีดำนะ เป็นเบาะผ้านิ่มๆนะคะ และตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ใครที่ขับเข้าไปทำงานบ่อยๆ แล้วไม่อยากเหยียบคลัตช์นะคะ คันนี้ได้เลย มาคู่กับกุญแจ Smart Keyless ค่ะ นี่ Smart Keyless ก็ต้องปุ่ม Push Start ถูกต้องไหมพวงมาลัยเป็นทั้งพวงมาลัย Power และ Multi Function นะคะ ตัวนี้มีหน้าจอมาให้นะคะ เพื่อแสดงผลตัวกล้องที่อยู่ด้านข้างและด้านหลังนะ และอีกอย่างหนึ่งคันนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ AUX อะไรทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ ห้องเครื่องกันต่อจ้ะ คันนี้นะคะ ห้องเครื่องมาแบบสวยๆค่ะ คันหน้าเดิมไม่มีบิดไม่มีโค้งไม่มีงอนะคะ รอยอาร์ครอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ ให้ดูที่ฝากระโปรงสวยๆเลยทุกคนนี่เป็นไง รอยอาร์คนะคะ อยู่ครบสติกเกอร์จากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบหมดตัวฝากันความร้อนนะคะ ก็ยังสวยๆอยู่เลยคันนี้เดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกรองอากาศอะไรพวกนี้ก็เปลี่ยนให้หมดนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครที่ถูกใจใครที่อยากได้รีบมาจับมาจอง มีประกันให้นะคะ ดูแลให้รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม คันนี้ราคาแค่ 370,000 บาทเท่านั้นนะคะ 370,000 บาทเท่านั้น คันนี้เหมาะกับการไปส่งลูกๆที่โรงเรียนนะคะ ไปรับลูกช่วงหน้าฝน เพราะว่าอะไร โรงเรียนบางโรงเรียนที่แคบซะเหลือเกิน รถคันเล็กๆ แบบนี้แต่นั่งได้หลายท่าน เอาไปเลยนะคะ เอาไปเลย มา เดี๋ยวนี้ขออนุญาตเอา ฝากระโปรงลงก่อน พูดไม่ชัด เฮ้ย เฮ้ย เค นี่นะคะ คันนี้ราคาเบาๆ 370,000 บาท ออกรถใช้เงิน0 บาทนะคะ เพราะคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์และผ่อนกันแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น ใครที่สนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลยช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างนะคะ ใครที่สะดวกมาที่หน้าร้านนะคะ แจ้งเลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อย100โลเพราะว่าคันนี้มีโปรโมชั่นให้ค่ะ ช่วงนี้ซื้อ 1 คันแถม 1 คันเพราะเป็นช่วงหน้าฝนนะจ๊ะและก็มี โปรแถมทองให้ด้วยนะคะ ให้เฉพาะลูกค้าที่เข้ามาถามหาเนเน่อายุน้อย100โลเท่านั้นสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ